กลุ่มหินขนาดมหึมาที่โผล่ขึ้นมาจากมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ท่ามกลางแรงคลื่นที่ซัดกระแทกมานับพันปี จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แสนอลังการ
Born to We. The good story for you.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Born to Know ใน EP 3 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปยังหนึ่งในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่ตั้งอยู่บนเส้นทางที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นั่นก็คือ 12 Apostles ที่ Great Ocean Road Melbourne ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางที่คุณจะต้องไปสัมผัสสักครั้งในชีวิตนะครับ หากคุณได้มีโอกาสไปเยือนเมลเบิร์น เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวกันเลยครับ ว่ามีเนื้อหาเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างกับ 12 Apostles ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองจินตนาการถึงกลุ่มหินขนาดมหึมาที่โผล่ขึ้นมาจากมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ท่ามกลางแรงคลื่นที่ซัดกระแทกมานับพันปี จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แสนอลังการ เพราะว่ากลุ่มหิน 12 Apostles นี้เกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเล และก็ลมมาหลายล้านปี และที่สำคัญถึงแม้จะมีชื่อว่า 12 Apostles นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเหลือเพียงแค่ 7 แท่งเอง โดยการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่ยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง และในอนาคตนะครับ เราก็ไม่รู้เลยว่าแท่งหินขนาดมหึมาอีก 7 แท่งที่เหลือนี้ จะอยู่กับเราไปอีกกี่ปี แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีครบ 12 แท่งนะครับ ความยิ่งใหญ่ของพวกมันก็ไม่ได้ลดลงเลย การได้เห็นหินยักษ์ที่ตระหง่านอยู่กลางมหาสมุทรคือภาพที่ทำให้คุณรู้สึกถึงพลังของธรรมชาติ ที่ยากจะอธิบายได้ด้วยคำพูด ตัวผมเองนั้นก็ได้มีโอกาสไปเห็นกับตาตัวเองมาแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าครั้งแรกที่ได้เห็นเนี่ย เป็นความรู้สึกที่ผมอธิบายเป็นคำพูดแทบไม่ได้เลย เพราะว่ามันทั้งสวยงาม แล้วก็เป็นภาพตรงหน้าที่สุดยอดมากๆ และถ้ามีใครมาถามผมว่า คิดว่าสถานที่ไหนที่ผมคิดว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามในโลกนี้ รับรองเลยนะครับว่า 12 Apostles จะต้องอยู่ในรายชื่อนี้อย่างแน่นอนครับ การเดินทางไป 12 Apostles นั้นสามารถนั่งรถบัสของทัวร์ที่เราจองไว้ได้นะครับ หรือว่าสามารถเช่ารถขับไปเองก็ได้ ซึ่งตัวผมนั้นได้เช่ารถขับไปเองนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าใช้เวลาเดินทางที่ค่อนข้างนาน แต่การเดินทางไปยัง 12 Apostles ไม่ใช่แค่การขับรถผ่านวิวสวยๆเท่านั้นนะครับ แต่คือการเข้าถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอย่างแท้จริง เพราะว่าเส้นทาง Great Ocean Road ความยาวกว่า 243 กิโลเมตรนี้ จะเต็มไปด้วยวิวที่ทำให้คุณต้องหยุดทุกครั้งที่เห็น บางจุดเนี่ยผมกลับถึงต้องหยุดรถเพื่อลงไปถ่ายรูปเลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ชายฝั่งที่สลับซับซ้อน และก็ป่าที่เขียวขจี นี่คือหนึ่งในเส้นทางที่ทำให้คุณลืมหายใจได้จริงๆครับ เพราะว่ามันสวยมากๆ แต่สิ่งที่ทำให้การเยือน 12 Apostles นั้นพิเศษขึ้นไปอีก ก็คือช่วงเวลาที่คุณไปถึงนะครับ หากคุณได้ไปเยือนในช่วงเช้าหรือช่วงพระอาทิตย์ตกดิน เมื่อแสงของพระอาทิตย์กระทบกับผิวหิน ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางฉากในภาพยนตร์แห่งธรรมชาติกันเลยนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกคือ ที่นี่ไม่ได้มีแค่หินยักษ์เท่านั้น แต่ยังมีกิจกรรมและก็สถานที่ที่คุณควรจะไปสัมผัส อย่าง Gibson Step ซึ่งเป็นทางลงสู่ชายหาดที่คุณสามารถเดินเท้าไปถึง และมองหินยักษ์จากมุมต่ำ มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น และนอกจากนี้ก็อย่าลืมแวะไปที่ Loch Arch Gorge ซึ่งเป็นอ่าวเล็กๆ ที่เงียบสงบ และก็เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเรืออับปาง แต่สิ่งสำคัญนะครับ อย่าลืมเตรียมกล้องหรือว่าโดรนไปด้วยนะครับ ถ้าใครมี เพราะว่าทุกมุมที่นี่คือภาพที่สวยงาม เกินกว่าจะไม่เก็บกลับไป แน่นอนว่าธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมามากมาย แต่ที่นี่ก็มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเช่นกัน หนึ่งในนั้นก็คือ Loch Arch Shipwreck เรือที่อับปางในปี 1878 และทำให้เพียง2คนรอดชีวิต เรื่องราวของพวกเขาถูกเล่าขานและเชื่อมโยงกับสถานที่แห่งนี้อย่างยาวนาน เป็นการเตือนใจเราถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และก็พลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ สุดท้ายนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่ที่ทำให้คุณรู้สึกอัศจรรย์ และสงบในเวลาเดียวกัน ผมว่า 12 Apostles น่าจะเป็นคำตอบให้ใครหลายๆคนได้ เพราะว่าทุกๆครั้งที่คุณมองไปยังหินยักษ์เหล่านี้ มันคือการได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ที่ใช้เวลาและพลังอย่างมหาศาลในการสร้างสรรค์ขึ้นมา การมาเยือนที่นี่ไม่ใช่แค่การมาเที่ยว แต่คือการมาเชื่อมต่อกับธรรมชาติ และได้เติมพลังชีวิตจากมัน ผมใช้เวลาในการอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ค่อนข้างนานเลยทีเดียวครับ และนี่คือเรื่องราวที่น่าประทับใจของ 12 Apostles หวังว่าทุกคนจะรู้สึกเหมือนกับได้เดินทางไปที่นั่นด้วยกัน ผ่านพอดแคสต์นี้ และถ้าคุณมีโอกาส ผมขอแนะนำให้ไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ด้วยตัวเอง เพราะไม่มีคำบรรยายใดที่จะแทนที่การได้สัมผัสความมหัศจรรย์นี้ด้วยตาของคุณเอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม คอยให้กำลังใจกันมาอย่างสม่ำเสมอ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรอีกที่น่าสนใจนะครับ สวัสดีครับ